คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เล่นการพนันนะครับ ดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้
กราบสวัสดีวัยรุ่นดูไบสายบาคาร่าแล้วก็วัยรุ่นดูไบสายสล็อตด้วยนะครับผม วันนี้บังก็จะพามาดูค่ายเกม PG ฮะ จัดไปที่เกมแรกก่อนเลยฮะ ต้นไม้แห่งโชคลาภฮะ มั่งคั่งหรือเปล่านะ เตรียมไว้หนึ่งหมื่นคะแนนนะครับผม แต่วันนี้นะจะมาแบบว่าหาของฟรีฮะ หาของฟรีหาของฟรีพอฮะ หาหมุนฟรีเอาครับ ไปฮะ ไล่ไปเลยอย่างละอย่างสิบหมุนนะ หาของฟรีเอานะวันนี้ จะไม่ซื้อนะฮะ จะเข้าไม่เข้าไม่รู้นะมาลุ้นกันนะ มาแรงนักขอชมหน่อยฮะ ไป เดี๋ยวขยับเบ็ดไปเดี๋ยวขยับเบ็ดไป ไปฮะ ขยับเบ็ดหน่อย ขยับเบ็ดหน่อย ไปอีกสามสิบหมุนไป ไหลดีเกิน เรียบร้อย ธรรมดาก็ไหลดีเหมือนกันนะเนี่ย ไป อีกสิบสี่หมุนนะ ยังไง เรียบร้อยฮะ ของฟรีมาแล้วครับผม บังบอกแล้วฮะ วันนี้ครับผม เน้น หมุนไปเรื่อยๆฮะ เน้นของฟรีฮะ ไม่ใช่ฟรีในฟรีนะ มาฟรีแล้วขอหน่อยนะ อ่า เห็นไหม อ้าว มาแล้ว อ้าวซองแดงมาแล้วสวยจัดสวยจัดนะ เออซองแดงมาอีกแล้วนะผมเหลืออีกหนึ่งซองนะ นี่ฮะใครที่สนใจอยากเล่นค่ายเกมเดียวกับบังนะ ค่ายเดียวกับบังนะ แอดไลน์บังรอมแล้วผม หนึ่งนะฮะ ขอลิงก์สมัครเกมของ lucabetauto นะฮะ สองนะฮะขอเข้ากลุ่มบังรอนพาบวกนะฮะ แค่นี้ฮะก็มาเล่นค่ายเดียวกับบัง เกมเดียวกับบังได้แล้วครับผมมาเป็นสมาชิกด้วยกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะอยู่กับบังนะครับบอกเลยนะฮะ มีแต่กิจกรรมให้ร่วมสนุกแน่นอนนะฮะ แตกแล้วครับผมรอบนี้ของฟรีแตกแล้วฮะ เออ และบังอยากจะบอกนะฮะค่ายเกมที่บังเล่นเกมที่บังเล่นนะขึ้นตรงนะครับผมไม่ผ่านเอเจนต์แน่นอนนะบังการันตีความมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ฝากถอนโอนไวระบบออโต้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะค่ายเกมที่บังเล่นนะ มาตามกันได้นะผม พอแอดไลน์บังรอบแล้วมีแอดนำหน้านี่บอกเลยฮะขอลิงก์เกม lucabetauto หรือ spinix เก้าเก้าได้ฮะ ง่ายๆแค่นี้นะฮะ บวกแล้วฮะ โอเคฮะ มาดูนะครับผมจะแตกไปเท่าไหร่ฮะ ของฟรีของฟรี ปั๊บเขาให้ หมดมา สามพันเก้าร้อยหกสิบ คะแนนนะ ใส่ๆไปฮะ ไปต่อฮะ เอาฟรีอีกแล้วสองรอบติดนะฮะดูเอาครับผม ดูเอาครับผมเออบางบอกแล้วฮะค่ายเกมที่บางเล่น เกมที่บางเล่นนะขึ้นตรงไม่ผ่านเอเจนต์นะดูเอาฮะขึ้นสองรอบติดอย่างนี้ยังไงฮะเตรียมไว้หนึ่งหมื่นคะแนนตอนนี้มีหมื่นสามพันห้าร้อยคะแนนแล้ว เอาซองแดงมาสองซองไว้ช่วงนี้ไหลดีจัดต้นไม้ต้นไม้โชคลาภแห่งความมั่งคั่ง ยังไง เออ ขออีกหนึ่งซองได้ไหมแดงๆอ่ะ ไป เออไป ไปสวย ฟรีในฟรีนะหมุนสามสิบ หมุนสามเบ็ดสามสิบสองรอบเนี่ย เบ็ดหมุนเบ็ดสามสิบสามสิบรอบได้ free spin มาสองรอบนะเออแค่นี้คุ้มแล้ว รอบสุดท้ายยังไง เซอร์ไพรส์ไหม อ่าเบาๆก็เอาของฟรีเอาไปเถอะฮะ ยี่สิบเก้าคูณสามสิบครับผมยังไง อ่าได้มาอีกแปดร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะ สวยๆฮะ ไปครับผม อ่า จากห้าสิบ จากเบ็ดห้าสิบไปสักสามสิบหมุนฮะไปฮะ เอายังไง อืม เบ็ดธรรมดาโบนัสมาดีจัดนะฮะ โอ้โห บวกอีกซองเดียวฮะ ไปดิ ไปดิ เดี๋ยวรอบนี้ไม่เข้าโบนัสนะ เดี๋ยวเราไปเกมที่สองกันต่อเลยนะ ต้นไม้โชคลาภของความมั่งคั่งไปตามกันได้นะ ดีอยู่นะ บางแนะนำเลย บวกอยู่ บวกอยู่ เอาเรื่องอยู่นะ ไปฮะ ไปครับ ไปที่เกมที่สองกันต่อฮะ จัดหน่อยฮะ แปะนอนสักหน่อย มา แปะนอนสักหน่อย ขอเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ มาฮะ ไปครับผม ไปฮะ อ่า สองผ่านครับ ไปครับผม ไปฮะ เอาสูตรปุ๋ยยูเรียแล้วฮะ สิบหก สิบหก แล้วกันนะ ข้างล่างขอเอาจบ สิบหก ไปเลยนะฮะ เทคนิคบางไม่มีอะไรฮะ ดูเอาครับผมว่าจะทำได้ไม่ได้นะ สิบสี่แล้วครับ อ่า สิบหก ผ่านครับ ข้างบนฮะ ข้างบนเราต้องลุ้น สิบหก ครับ สิบสี่ ฮะ สวยฮะ ไปครับผม สิบหก ผ่านครับ พอครับ เราเอากำไรจากต้นไม้โชคลาภมา ต่ออันนี้ต่อฮะ มาดูกันครับผม สูตรปุ๋ยเคมีตากระต่ายบินจะเข้าไหมฮะ ไป มาแล้ว เล่นบินต่อครับ สวยฮะ ไป สิบเอ็ดหมุนคูณสิบหกยังไง อื้อหือไป อืมมาสเต็ปใหญ่เชียวนะ เอาไหลสิบ สวยฮะ อย่างนี้สวยฮะ อย่างนี้สวยฮะ เรียบร้อยฮะ แตกมา สองพันสองร้อยสามสิบ คะแนนนะ ไปต่อครับผม จังหวะนี้ เหลือเจ็ดหมุนนะ ลุ้นกันไปยาวๆฮะ ช็อตนี้มาอีกครับ ยังไง โอ้โห กดมาฮะ สามพันสามร้อย คะแนนฮะ เหลือเจ็ดหมุนไป สวยๆไป บรรทัดมาแถวนี้ยังไง สี่พันสอง ไปดีครับผม ลุยกันต่อฮะ อีกสี่หมุนฮะ ไป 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 หมุนสุดท้ายฮะ พอแล้วครับวันนี้ วันนี้ฮะ พอครับ ได้กำไรไปแล้วฮะ ห้าพันแปดร้อย คะแนนนะฮะ เติมไว้หนึ่งหมื่นคะแนนนะ เป็นไงครับผม พอวันหนึ่งไม่ต้องหาอะไรมากครับ แค่นี้พอฮะ อย่าโลภฮะ ไม่โลภยังไงก็เหลือนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่านะ ใครที่สนใจอยาก เล่นค่ายเกมเดียวกับบังนะ ค่ายเดียวกับบังนะ หนึ่งเลยครับผม แอดไลน์บังรอนมามีแอดนำหน้านะครับ สองนะ ขอลิงก์สมัครเกมของ lucabetauto หรืออีกหนึ่งค่ายเกมนะ spinix เก้าเก้า นะครับผม และสามนะ ขอเข้ากลุ่มบังรอนพาบวกนะฮะ และช่องทางการติดตาม ไลฟ์สดนะฮะ เพจ Facebook บังรอนพาบวกนะครับผม และอีกหนึ่งช่องทางนะ บังฝากเลยฮะ ให้ทุกคนมาดูเทคนิคการเล่นว่าเล่นยังไงให้แตกอะไรยังไงให้แตกนะ ช่องทาง YouTube บังรอนพาบวก Return วี สอง นะ แค่นี้ง่ายๆนะฮะ ท่องจำเอาไว้นะครับผม เข้ามาในกลุ่มแล้วนะฮะ อยู่กับบังและแน่นอนนะฮะ มีกิจกรรมไปร่วมสนุกมากมายแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัวนะ อยู่กับบังนะ ไม่มีคำว่าเครดิตนะ มีแต่สดสดสดจำแค่นี้ไว้พอนะ อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวบังจะทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนศึกษาเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับ